เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เป็นเหรียญที่ทำเก๋มากในตลาดนะครับ แต่ตอนท้ายนะครับผมจะให้ที่การดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของ พระอาจารย์ทิมนะครับ ปี สองห้าศูนย์แปด นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่นิยมมากนะครับ เพราะว่ามีราคาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับในตลาดหลักๆนะครับเขาก็จะดูกันตรง ไอ้ตรงบริเวณขีดตรงใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นเส้นแตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ที่เขาดูกันครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ที่ผมดูนะครับ ผมจะดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก็คือจุดจุดนี้นะครับ ก็คือเห็นเส้นแตกจะจะทะลุมานะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะมีขีดที่เกินออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จุดสังเกตจุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปชัดๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีเส้นเกินมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ดูรูปชัดๆต่อไปนี้นะครับ ท่านจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูรูปเลยนะครับ จากรูปนะครับก็จะเปรียบเทียบระหว่างพระเก๊กับพระแท้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จุดสองจุดที่ผมวงไว้นะครับ ก็จะมีเส้นแตกเกินออกมานะครับ จะต้องคมชัดนะครับ เป็นจุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ ที่ผม ใช้ดูในด้านหน้านะครับ ส่วนมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ความจริงก็ไม่ได้จุดสังเกตอะไรมากครับ ผมจะให้ทริคสำหรับท่านไหนที่ติดตามผมมานะครับ ถือว่าเป็นจุดเด็ดเลยนะครับ เนี่ยดูตรงพอสมเพาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงปลายหาง พอสมเพานะครับ ท่านดูนะครับ ตรงปลายพอสมเพาบริเวณตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ นี่นะครับ ตรงดูจำให้ดีนะครับ ตรงปลายพอสมเพาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปต่อไปนี้นะครับ เป็นจุดที่ผมใช้สังเกตนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด็ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จากรูปท่านจะเห็นนะครับ ตรงปลายพอสมเพานะครับ จะมีเป็นเหมือนแบบ เนื้อจมลงไปนะครับ เห็นไหม ตรงปลายเห็นไหม ระหว่างผ้าเก๊กับผ้าแท้นะครับ อันนี้คือจุดเด็ดเลยนะครับ ที่ผมใช้ดูเลยนะครับ ท่านไหนชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ